รู้ทันหุ้นบ่ายไต่บันไดเซียนช่วงนี้นะคะ เราจะพานักลงทุนทุกท่านค่ะ ไปดูการวิเคราะห์เชิงเทคนิคนะคะ โดยเฉพาะการหาหุ้นหนึ่งตัวนะคะ หุ้นดีๆหนึ่งตัวจะหาอย่างไรดีนะคะ และการเรียนรู้เชิงเทคนิคนั้นสำคัญต่อนักลงทุนขนาดไหนนะคะ ไปติดตามการสัมภาษณ์พิเศษในช่วงไต่บันไดเซียนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ธนวันและทีมงานลาไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาวิเคราะห์กันทั้งตลาดหุ้นและทองคำนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มต้นกันในส่วนของการวิเคราะห์นะครับเพื่อหาหุ้นสักตัวหนึ่งนะครับในการที่เราจะ หวังผลในการทำกำไรกันได้นะครับในการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยนะครับซึ่งหุ้นที่โดยปกติแล้วนะครับถ้าเราจะเลือกขึ้นมาสักตัวหนึ่งเนี่ยเราก็ลงทุนเพื่อหวัง return ได้ มากกว่าการที่เราจะไปลงทุนฝากในพันธบัตรรัฐบาลนะครับหรือฝากในส่วนของแบงค์นะครับ หุ้นในประเภทนั้นๆเนี่ยเราก็ต้องหวังผลในการเข้าลงทุนแต่ละรอบเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหรือบางคนก็อาจจะหวังเป็นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งหุ้นประเภทนั้นเราจะเรียกว่า Ghost Stock นะครับในกระบวนการที่เราจะหา Ghost Stock ขึ้นมาสักครั้งหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ ก็ต้องเริ่มมาตั้งแต่ที่เราต้องมองนะครับภาพรวมออกนะครับหรือวิเคราะห์ทั้งเศรษฐกิจนะครับวิเคราะห์ทั้งตลาดนะครับทั้งอุตสาหกรรมแล้วก็การเมืองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมานั่งวางกลยุทธ์นะครับขอบเขตในการลงทุนว่า เพื่อปรับให้เหมาะสมกับเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงภาวะนั้นๆพอเราวางกลยุทธ์เสร็จปุ๊บนะครับก็จะเป็นการล่อนตะแกรงนะครับขั้นที่หนึ่งนะครับเพื่อจะได้ชุดหุ้นออกมาหลังจากที่เราได้ชุดหุ้นออกมาเราก็คงจะลงทุนหุ้นทั้งหมดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาถึงกระบวนการนะครับในการที่จะเลือกหุ้นนะครับโดยการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับในส่วนของงบการเงินนะครับหรือวิเคราะห์ในส่วนของ พื้นฐานหลังจากนั้นพอเราได้สักบริษัทหนึ่งที่เราคิดว่าจะได้เปรียบในอุตสาหกรรมนะครับเราก็มาเลือกในการที่จะหาจุดซื้อนะครับรวมถึงการวางเป้าหมายนะครับว่าราคาควรจะเป็นเท่าไหร่เพื่อจะไว้สำหรับขายทำกำไรนะครับอันนี้คือเป็นขั้นตอนโดยรวมที่เราจะหาในส่วนของตัว Stock Pick นะครับหรืออาจจะรวมไปถึงการหาตัวหุ้น Ghost Stock นั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกระบวนการที่เราจะกว่าที่เราจะสามารถวิเคราะห์หาหุ้นเหล่านี้ด้วยวิธีการนี้ได้เนี่ยนะครับก็ต้องมีกระบวนการเรียนรู้นะครับเราก็จะเริ่มในเรื่องของพื้นฐานก่อนนะครับจริงๆแล้วคือเป็นปลายปลายน้ำนะครับเราจะสอนกันในส่วนของปลายน้ำจนไปถึงต้นน้ำนะครับปลายน้ำของเราก็คือเราจะเริ่มต้นตั้งแต่หาจุดซื้อจุดขายก่อนนะครับโดยการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเลื่อนขึ้นไปถึงกระบวนการที่เรากรองหุ้นออกมาหลังจากนั้นก็คือฝึกกันในเรื่องของการวางกลยุทธ์นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ภาพรวมนะครับซึ่งในส่วนของการหาจุดซื้อจุดขายนะครับเรื่องของเป้าหมายราคาเนี่ย เราจะใช้ในเรื่องของวิการวิเคราะห์เทคนิคเป็นหลักนะครับ ส่วนของการวิเคราะห์บริษัทเราจะมุ่งไปถึงการวิเคราะห์ทางด้านพื้นฐานนะครับของเรื่องแรกนะครับก็คือการวิเคราะห์ทางเทคนิคเพื่อหาจุดซื้อจุดขายนั่นเองนะครับในส่วนของ Technical Analysis เนี่ยจะแบ่งหัวเรื่องออกมาได้เป็นคร่าวๆอยู่ ห้า เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือการวิเคราะห์แนวโน้มนะครับหรือ Trend Analysis แล้วก็เรื่องที่ สอง ก็คือการวิเคราะห์รูปแบบราคานะครับเรื่องที่ สาม ก็คือการวิเคราะห์แท่งเทียน แล้วก็เรื่องที่ สี่ การวิเคราะห์ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ แล้วก็เรื่องสุดท้ายซึ่งค่อนข้างหนักก็คือการวิเคราะห์ดัชนีชี้วัดหรือ Indicator Analysis นะครับเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เราเป็นในส่วนของนะครับคือการวิเคราะห์ทางเทคนิคเพื่อหาจุดซื้อจุดขายนะครับถ้าเป็นในส่วนนี้แล้วเราก็จะไปวิเคราะห์พื้นฐานของบริษัทผ่านงบการเงิน เสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะมาเริ่มต้นกันในส่วนของการวางกลยุทธ์ แล้วก็เลื่อยไปถึงการวิเคราะห์ภาพรวมนะครับอันนี้คือกระบวนการสอนนะครับแต่ถ้าเป็นกระบวนการที่นักลงทุนจะเลือกหุ้นเองก็ต้องไล่ลงมานะครับโอเคเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของ Technical Analysis กันนะครับ เรื่องแรกประจำบทนี้นะครับของ Technical Analysis ก็ต้องเป็นเรื่องของ Trend Analysis Trend Analysis ถือว่าเป็นพื้นฐานนะครับ ซึ่งเอ่อเรียกได้ว่าถ้าเราจะเป็นนักวิเคราะห์ทางเทคนิคที่ดีเนี่ยหรือจะเป็นนักลงทุนโดยอิงทางการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยพื้นฐานเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ซึ่งเรื่องแรกก็จะเป็น Trend Analysis นะครับ Trend Analysis ของเราเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ อย่างที่เห็นในรูปก็คือว่าโดยการเคลื่อนไหวของราคาแล้วไม่หนีไปกว่ารูปนี้นะครับ กระบวนการของรูปนี้เนี่ยก็คืออะไรบ้างนะครับ ก็คือจะประกอบไปด้วย up trend up trend คืออะไรนะครับ ก็คือการที่ราคาเนี่ยนะครับมีการปรับฐานนะครับ จุดต่ำสุดเนี่ยสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกับจุดยอดนะครับ จุดสูงสุดเนี่ยสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะเรียกการเคลื่อนไหวลักษณะนี้ว่า up trend หรือขาขึ้นนะครับ แต่การเคลื่อนไหวอีกประเภทหนึ่งที่ตรงกันข้ามกันก็คือ down trend นะครับหรือขาลงนะครับ ขาลงจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็คือจุดยอดต่ำลงนะครับ จุดต่ำสุดก็ต่ำลงเช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะนี้เราจะเรียกว่า down trend แล้วการเคลื่อนไหวอีกแนวโน้มหนึ่งก็คือว่าการเคลื่อนไหวออกข้าง หรือเรียกว่า sideway นะครับ คือไม่มีอะไรราคาแกว่งตัวในกรอบแคบเรื่อยไปเรื่อยๆนะครับ ซื้อวันนี้ผ่านไปอีก สิบ วันราคาอยู่ที่เดิมลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือแนวโน้มนะครับ การเคลื่อนไหวของราคาไม่หนีไปจาก สาม แนวโน้มนี้นะครับ คือขึ้นลงแล้วก็แกว่งออกข้างนะครับ ถ้าเราสามารถตีโจทย์ได้นะครับว่าราคาเป็นขาขึ้น เราก็ซื้อหุ้นตามไปเรื่อยๆนะครับ เช่นช่วงนี้ Set Index เป็นขาขึ้นนะครับครับ นี่คือการเคลื่อนไหวของ Set Index นะครับในรอบ ห้า เดือนที่ผ่านมาสังเกตไหมครับ จุดต่ำสุดยกขึ้นไปเรื่อยๆ จุดสูงสุดก็ปรับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ลักษณะนี้ก็คือขาขึ้นนะครับ ถ้าเราสามารถตีโจทย์แตกได้ตั้งแต่แรก หรือตั้งแต่ช่วงนี้แล้วว่ามันเป็นขาขึ้นชัดเจนนะ จุดต่ำสุดยกขึ้นมาเรื่อยๆ เราก็ซื้อตามขึ้นมานะครับ ก็สามารถเป็นกำไรได้ค่อนข้างมหาศาลนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ในแง่ของขาลงนะครับถ้าเราสามารถตีโจทย์ได้ว่าราคากำลังจะเปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นขาลงแล้วนะครับเราก็สามารถทำการขายออกได้นะครับอย่างกรณีนี้เป็นต้นนะครับสังเกตได้ว่านะครับเริ่มจากราคานะครับเป็นขาขึ้นมาก่อนพอเปลี่ยนเป็นขาลงเกิดอะไรขึ้นครับ จุดสูงสุดเริ่มโดนกดนะครับจุดต่ำสุดเริ่มเกิดขึ้นนะครับแล้วเมื่อทำจุดต่ำสุดใหม่ราคาก็จะไหลลงเร็วแรงนะครับอันนี้คือดัชนีตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือ Set Index นะครับแปลว่าถ้าเราตีโจทย์แตกตั้งแต่แรกว่ามันกำลังจะเป็นขาลงตั้งแต่ top โดนกดนะครับแล้ว low ก็ทำ low ใหม่เราก็สามารถขายได้ทันนะครับอาจจะขายที่บริเวณนี้แล้วก็มารอซื้อเพิ่มที่บริเวณจุด turn ก็ได้นะครับเช่นเดียวกันถ้าเราสามารถตีโจทย์ได้ว่านะครับราคากำลังทำในรูปแบบของ sideway คือออกข้างนะครับจังหวะนี้คือเราทำอะไรไม่ได้ก็อาจจะเป็นเน้นเป็นการพักการลงทุนหรือเริ่มซื้อสะสมนะครับนะครับเราสามารถแยกรูปสามรูปนี้ออกได้แล้วนะครับไฮไลท์ของ Up Trend ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือว่าจุดต่ำสุดยกขึ้นไปเรื่อยๆจุดสูงสุดก็ยกขึ้นนะครับ ถ้า downtrend คือจุดสูงสุดเริ่มโดนกดนะครับแล้วก็ทำจุดต่ำสุดใหม่นี่คือรูปแบบของการออกข้างคือนิ่งทั้ง up trend down trend แล้วก็ทั้ง sideway เนี่ยจริงๆแล้วเรามีพื้นฐานมาจากวิธีคิดของเรียกว่า Dow Theory นะครับ Dow Theory ก็ทฤษฎีนี้ก็ถูกคิดค้นโดยนะครับคุณชาลดาวนะครับก็คือเขาก็เป็นเจ้าของร่วมของสำนักพิมพ์ ตัว Wall Street Journal นะครับซึ่งก็กว่าร้อยปีมาแล้วที่เขาคิดค้นทฤษฎีนี้ขึ้นมานะครับไฮไลท์ของทฤษฎีดาวก็คืออะไรเขาเปรียบเทียบการเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยกับคลื่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราได้เห็นนะครับคลื่นที่เข้ามากระทบฝั่ง ถ้าเป็นน้ำขาน้ำกำลังขึ้นเนี่ยก็คือน้ำก็จะขึ้นมากระทบฝั่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับลักษณะนี้เขาเรียกว่ายอดคลื่นที่เข้ามากระทบฝั่งเนี่ยสูงขึ้นเราจะเรียกว่าขาขึ้นแต่ถ้าน้ำกำลังลงเนี่ยนะครับคลื่นที่เข้ามากระทบฝั่งก็จะค่อยๆลดลงนะครับลักษณะนี้นี้เป็นต้นนะครับนี่คือทฤษฎีดาว ทฤษฎีดาวเนี่ยเขาก็จะมีไฮไลท์สำคัญก็คือว่าจะแบ่ง Market เนี่ยนะครับออกเป็นการเคลื่อนไหวเนี่ยออกเป็นอยู่สามส่วนด้วยกันก็คือนะครับ จะแบ่งออกมาเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวหลักนะครับการเคลื่อนไหวรองแล้วก็การเคลื่อนไหวย่อยนะครับ การเคลื่อนไหวหลักเนี่ยนะครับจะมีลักษณะแบบอะไรนะครับก็คือใช้เวลาในการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับกว่าอาจจะระยะเวลานะครับก็คืออาจจะใช้เวลาห้าเดือนถึงหนึ่งปีนะครับอันนี้คือการเคลื่อนไหวของราคารอบหนึ่งนะครับ ส่วนการเคลื่อนไหวรองลงมานะครับก็คือจะเรียกว่าการปรับฐานก็ได้นะครับคือเมื่อขึ้นมานานๆสักห้าเดือนหรือหนึ่งปีเนี่ยราคาจะต้องมีการปรับฐานใหญ่ๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะเรียกว่า secondary movement นะครับหรือการเคลื่อนไหวรองนะครับในกระบวนการการเคลื่อนไหวหลักเนี่ยนะครับใช้เวลาห้าเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยเราก็จะมีการเคลื่อนไหวย่อยนะครับก็คือ minor movement นะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนนะครับหรือน้อยกว่าหนึ่งเดือนก็ได้นะครับอันนี้คือ market movement ก็จะสามารถแบ่งออกมาเป็นหลักๆอยู่สามส่วนด้วยกันก็คือเคลื่อนไหวใหญ่ เคลื่อนไหวรองนะครับแล้วก็เคลื่อนไหวย่อยนะครับสำหรับทฤษฎีดาวยังบ่งบอกอีกว่านะครับในเรื่องของการขาขึ้นหรือ Three Step of Bull Market เนี่ยนะครับการขาขึ้นเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่ สาม ลักษณะด้วยกันนะครับจังหวะแรกนะครับก็คือ ขั้นสะสมกำลังนะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับคือช่วงที่ตลาดกำลังเททิ้งลงมานะครับคนตกใจก็ขายนะครับแต่บางคนเนี่ยนะครับที่เขาขายไปก่อนหน้าแล้วที่ข้างบนยอดนะครับเขาอาจจะเข้ามาซื้อสะสมที่บริเวณข้างล่างนะครับจังหวะนี้เนี่ยก็คือเป็นจังหวะสะสมของคนที่ไม่ค่อยกลัวตลาดแต่โดยส่วนใหญ่แล้วตามหลักจิตวิทยาคือยิ่งลงมากข่าวร้ายก็จะยิ่งปรากฏเยอะนะครับทุกคนจะสิ้นหวังกันหมดนะครับก็จะขายทิ้งหุ้นกันหมดนะครับแต่คนที่เข้ามารับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะค่อนข้างใจเพชรนะครับอ่านเกมขาดในอนาคตนะครับอาจจะเป็นนักลงทุนที่เน้นมูลค่าเป็นหลักนะครับถ้าเกิดเขามองออกว่าหุ้นเนี่ยลงมากเกินไปต่ำกว่ามูลค่าที่เหมาะสมแล้วนะครับ พี อี บางหุ้นเนี่ยนะครับอย่างเช่นยุคที่แฮมเบอร์เกอร์นะครับ crisis นะครับผมยังจำได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยนะครับหุ้นหลายๆตัวที่เป็นหุ้นดีนะครับ พี อี เหลือแค่ประมาณหนึ่งเท่าหรือไม่ถึงหนึ่งเท่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้านักลงทุนที่มองเห็นช่วงนั้นว่าราคาหุ้นต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงเขาอาจจะเข้ามาเริ่มสะสม นะครับอันนี้คือเป็นขั้นที่หนึ่งของตลาดบูนะครับก็คือหรือตลาดขาขึ้น เมื่อสะสมเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ ราคาหุ้นก็อาจจะเริ่มมีการดันขึ้นมาบ้างแต่สุดท้ายแล้วจังหวะนี้ก็คือจะเริ่มเป็นจังหวะที่แรงขายเก่าเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับช็อตนี้ก็คือคนที่กลัวเนี่ยเขาก็ขายมาเรื่อยๆ นะครับมีการปรับเพิ่มขึ้นสำหรับคนที่คิดว่าตลาดลงมาต่ำมากแล้วน่ากลับเข้าไปซื้อนะครับแต่ตรงนี้ก็ยังมีแรงขายเก่าเข้าซัดอยู่นะครับ แต่สุดท้ายนะครับมันจะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่พอขายได้สักพักหนึ่งนะครับก็จะเริ่มมีแรงซื้อกลับนะครับกระบวนการที่ซื้อกลับตรงนี้เนี่ยนะครับคนจะเริ่มเข้ามาซื้อมากขึ้นเมื่อมีการทำยอดใหม่นะครับ แล้วก็จะเริ่มขึ้นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อตลาดเริ่มเชื่อว่านี่เป็นขาขึ้นแล้วนะครับคนโดยส่วนใหญ่แล้วจะเข้ามาไล่ตอนปลายของขั้นที่สองนี้นะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงช็อตนี้ทุกคนยังเชื่อในขาลงรอบใหญ่อยู่ นะครับการฟื้นตัวเรื่องนี้เนี่ยฟื้นขึ้นมาโดยกลุ่มคนเล็กๆนะครับแล้วก็ดันขึ้นมาจนผ่านยอดไฮเดิมเนี่ยตรงนี้ก็จะมีคนตามขึ้นมาบ้างแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะมาตามกันตอนปลาย นะครับเมื่อเห็นการปรับเพิ่มขึ้นที่ชัดเจนทุกคนก็จะเริ่มเชื่อ ครับยกตัวอย่างนะครับเช่นช่วงจังหวะเวลานี้นะครับเหมาะสมมากเลยที่จะอธิบายภาพขาขึ้นนะครับ ดัชนีช่วงแรกนะครับปรับตัวลดลงมานะครับใช้เวลา สามถึงสี่ ห้า วันเนี่ยลงมากว่าร้อยจุดนะครับแล้วก็เริ่มมีการพักตัว หลังจากนั้นนะครับในช่วงเดือน กันยายนนะครับของเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ดัชนีมีการโดนทิ้งลงมาหนักมากนะครับกว่า สองร้อย จุดภายในเวลาแค่ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ จังหวะตอนนี้นะครับทุกคนก็จะกลัวกันมากนะครับก็จะมีการคาดการณ์กันว่าดัชนีจะลงไปถึงเจ็ดร้อยจุดบ้างหกร้อยจุดบ้างนะครับข่าวร้ายค่อนข้างเต็มตลาดนะครับแต่หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีการฟื้นตัวทำไมถึงจะมีการฟื้นตัวนะครับอย่างแรกก็คือคนที่เขาคิดว่าหุ้นเนี่ยลงมาที่มูลค่าที่ค่อนข้างต่ำแล้วตอนนั้น SET Index ลงมาที่ พี อี ระดับประมาณสิบเท่านะครับคนที่คิดว่าสิบเท่านะครับ พี อี สิบเท่าต่ำมากแล้วเขาก็จะเริ่มซื้อกลับแต่สุดท้ายเขาก็จะต้องโดนอะไรอีกอยู่ดีนี่คือแรงขายเก่าที่เข้าซัดนะครับก็เข้าซัดกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับพอแรงขายเก่าหมดนะครับก็จะเริ่มมีการสะสมหุ้นใหม่กันอีกรอบหนึ่ง จังหวะตรงนี้เนี่ยนะครับนะครับนักวิเคราะห์โดยส่วนใหญ่ในตลาดก็ยังคงคำแนะนำว่าขึ้นมาให้ขาย ทำไมเขาถึงยังเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขายังเชื่อในแนวโน้มเดิมอยู่ นะครับข่าวร้ายเนี่ยมันเต็มมากครับเพราะฉะนั้นการฟื้นตัวรอบนี้เนี่ยมันไม่ทันกับข่าวร้ายก่อนหน้านี้ นะครับเพราะฉะนั้นข่าวร้ายยังคงปกคลุมอยู่ในช่วงกรอบนี้นักวิเคราะห์โดยส่วนใหญ่ก็ยังขึ้นบอกว่าขึ้นมาให้ขายแต่ถ้าเกิดคนเชื่อว่าตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดแล้วยิ่งย่อลงมายิ่งต้องให้ซื้อเพิ่มนะครับพอซื้อเข้าไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็จะเริ่มไล่ ช่วงนี้คนก็อยากจะยังไม่เชื่อมากนะครับแต่จะเริ่มมาเชื่อกันตอนไหนก็ลองเริ่มแถวๆนี้ขึ้นเรื่อยๆขึ้นไม่มีหยุดนะครับแล้วก็มาขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ยังขึ้นมาถึงตอนปลายแบบนี้คนก็อาจจะเริ่มเชื่อมากขึ้นแล้วนะครับแต่ถามว่าเสียรอบไปเยอะไหมส่วนใหญ่แล้วจะเยอะนะครับโอเคไหมครับสำหรับช็อตนี้นะครับขั้นที่สองกลับมาที่รูปของเราตามเดิมนะครับนี่คือขั้นที่หนึ่ง นะครับแล้วก็ขั้นที่สองหลังจากขั้นที่สองแล้วนะครับคนจะเริ่มเชื่อแล้วว่าตลาดเป็นขาขึ้นนะครับพอมีการปรับฐานใหญ่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยคนก็จะรีบเข้ามาซื้อนะครับ ซึ่งกลายเป็นว่านี่คือ ประชาชนโดยทั่วไป นะครับหรือที่เรา มักจะนิยมได้ยินคำว่าแมงเม่านะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับขาที่กำลังขึ้นมาอย่างนี้ไม่เชื่อว่าตลาดขึ้นนะครับพอขึ้นมาได้สักพักหนึ่งเริ่มเห็นแล้วว่าโอ้โหขึ้นมาแรงมากเห็นการปรับย่อครั้งนี้เป็นจังหวะอีกครั้งหนึ่งที่เข้าซื้อพอเข้าซื้อไปทุกคนก็ซื้อพร้อมกันหมดนะครับก็ดันตลาดขึ้นไปถึงยอดนะครับจนทำให้หุ้นหลายๆตัวเนี่ยเกินมูลค่าพื้นฐานนะครับยกตัวอย่างเช่นในจังหวะปัจจุบันนะครับที่ SET Index เนี่ยหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์หลายๆตัวได้ขึ้นเกินพื้นฐานไปแล้วนะครับก็จะเป็นความเสี่ยงว่าพอเกินพื้นฐานเนี่ยนะครับก็จะเป็นการจบนะครับในส่วนของสามขั้นตอน นะครับของขาขึ้นก็เป็นการจบปลายสุดไม้สุดท้ายพอดีนะครับก็จะมีโอกาสที่จะเจอการปรับฐานครั้งใหญ่ได้นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรเรากำลังจะเข้าสู่ step ของขาลงนั่นเองนะครับขาลงนะครับก็จะเกิดจากการที่นะครับขั้นตอนนี้นะครับเริ่มมีการเขาเรียกว่าขั้นที่หนึ่งคือการแจกจ่าย นะครับพอเราไล่กันขึ้นมาตอนปลายไม้นะครับก็จะโดนทิ้งกันหนักอีกรอบหนึ่งจังหวะตรงนี้คือคนที่ซื้อไว้ข้างล่างตั้งแต่เริ่มเนี่ยเขาจะเทขายทำกำไรหนักมากนะครับพอเทขายทำกำไรลงมานะลงทุนรายย่อยยังไม่เชื่อมองการปรับตัวลดลงครั้งนี้เป็นโอกาสที่จะเข้าซื้ออีกรอบหนึ่งก็ซื้อกันเข้าไปนะครับรายย่อยก็ยังเข้าซื้อเข้าไปตรงนี้นะครับ พอซื้อเข้าไปปัญหาที่เกิดขึ้นก็คืออะไร ท็อปมันจะเริ่มโดนกดแล้วนะครับ พอขึ้นมาสักพักหนึ่งรายใหญ่ที่เขารออยู่ก็ขายทิ้งลงมานะครับก็จะเข้าสู่ step ขาลงขั้นที่สองก็คือ Big Move ของขาลง พอลงมาเยอะๆนะครับนักลงทุนรายย่อยก็จะเริ่มเข้าซื้อถัวเฉลี่ยถัวเรื่อยๆราคาก็ยังลงอีกลงอีกลงอีกก็จะยิ่งเจ็บนะครับพอมีเด้งขึ้นมาแบบนี้ก็ดีใจสักพักหนึ่งแต่พอลงมาถึงจุดต่ำสุดอีกรอบหนึ่งคราวนี้ทุกคนก็จะตัดใจตัดขาดทุนก็จะเข้าสู่วงจรของการสิ้นหวังนั่นเองนะครับวงจรนี้ซ้ำไปซ้ำมานะครับพอลงมาเยอะเราก็จะกลับไปสู่ขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งลงเยอะ นะครับเราก็ไม่เชื่อว่าหุ้นจะขึ้นนะครับก็จะมีรายย่อยเข้าซื้อกลับ แล้วก็คนก็จะไม่เชื่อจะมาเชื่อตอนไหนเชื่อตอนนี้พอเชื่อเสร็จนะครับ ก็ลงพอดีนะครับวงจรนี้เกิดขึ้นแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้มาเข้าใจในส่วนนี้แล้วนะครับว่าขาขึ้นก็จะมีอยู่สาม step ขาลงก็จะมีอยู่สาม step ถ้าเราลงทุนให้เป็นนะครับก็แปลว่าอะไร ยิ่งหุ้นขึ้นมาตอนปลายเราต้องรีบถอยแล้วนะครับพอหุ้นกำลังลงที่ตลาดกำลังสิ้นหวังเราต้องเริ่มหาจังหวะที่จะเข้าซื้อไม่ใช่มาซื้อเอาตอนปลายนะครับเราก็มาซื้อถัวเฉลี่ยระหว่างทางขาขาลงแล้วก็มาตัดขาดทุนกันที่ตรงนี้นะครับนั่นนั่นเท่ากับว่าเรากำลังเสียโอกาสที่เราจะสะสมกำลังเพื่อมาซื้อรอบใหม่ นะครับนักลงทุนที่ชาญฉลาดแล้วก็คือควรต้องขายที่บริเวณตรงนี้ตั้งแต่แรก นะครับยิ่งเห็นหุ้นขึ้นเรายิ่งต้องกลัวก็ปล่อยให้หุ้นขึ้นไปนะครับเพราะว่าถึงเวลาแล้วถ้าเกิดเทลงมาเนี่ยพื้นที่ลงมันจะกว้างมากนะครับและหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราขายกันไปแล้วเราก็รอหุ้นลงให้มากที่สุดนะครับอาจจะรอให้หุ้นฟื้นขึ้นมาถึงจังหวะนี้แล้วลงอีกรอบนึงแล้วฟื้นขึ้นมาที่ตรงนี้เราเข้าซื้อตรงนี้ก็ยังทันนะครับก็ยังดีกว่าที่เราจะมาซื้อแถวนี้หรือแถวนี้นะครับก็เป็นสาม step นะครับสำหรับขาขึ้นแล้วก็ขาลง